ไปกันต่อกับหวยวันพ่อแห่งชาติมื้อนี้มือดีครับพี่น้องครับหวยคั่นรายการหวยแอปบินดับสนิทไม่มาบนยี่สิบชุดให้พี่น้องเฮาไปพิจารณา สวัสดีครับพี่ที่ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสโลแกนครับมื้อนี้แอดมินมาคั่นรายการคณะรอคณะอาจารย์ต่างๆแอดมินเอายี่สิบชุดบนให้พี่น้องเข้าไปพิจารณามื้อนี้มือสันวันดีครับพี่น้องครับเป็นวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเป็นวันพ่อแห่งชาติขอให้คุณพ่อทุกๆท่านหรือคนไหนที่ บ่มีพ่อครับพี่น้องครับมีแม่แทนก็ขอให้ หักเพิ่นได้หลายด้วยครับเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ บ่ว่าจะปีใดก็ตามแต่ครับขอให้พ่อทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ นึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนามื้อนี้แอดมินเป็นตัวแทนคุณพ่อ ทุกทุกท่านหรือคุณแม่ทุกทุกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับเด้อวันนี้มือนี้มือนี้เป็นมือสันวันดีครับวันที่ห้าธันวาคมวันพ่อแห่งชาติ ก็คือเก่าครับพี่น้องครับแอดมินเอาหวยคั่นรายการหรือหวยย่องเจ้าของตามสโลแกนครับงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับยี่สิบชุดผ่านฉลุยครับพี่น้องครับไม่ใช่ธรรมดายี่สิบชุดครับพี่น้องครับก่อนหน้านั้นหลุดกับพี่น้องครับแอดมินตรงไปตรงมาถ้าพี่น้องชื่นชอบหวยแอดมินก็ตามกันไปครับถ้าไม่ชื่นชอบก็ให้หลีกเลี่ยงด้วยครับเด้อบอกกล่าวเราซิประจำครับพี่น้องครับหวยดับไม่มีจริงหวยเด่นไม่มีจริงกองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูกบอกกันทุกคลิปเพื่อเตือนสติ เอฟ ซี ทั้งช่องหวยอะไรก็เกิดขึ้นได้บ่มีไผหูจริงครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาเดินสายกลางดีที่สุดงวดที่ผ่านมาแอดมินก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิมถ้าชื่นชอบก็ตามกันไปกับแอดมินถามว่าแอดมินจะคิดคนขึ้นมาจะซื้อบ่แอดมินไม่ซื้อครับแต่ถ้ามันออกมาจริงๆก็กินแอดมินแหละครับพี่น้องครับแต่แอดมินยังมั่นใจสูตรคำนวณของแอดเหมือนเดิมให้พี่น้องเฮา พิจารณา เดินสายกลางวิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนพี่น้องเฮาจะลงทุนก่อนพี่น้องเฮาจะเชื่อมั่นแอดมินครับ วันนี้แอดมินคิดค้นออกมาแล้วเรียบร้อยปรับสูตรนิดหน่อยครับพี่น้องครับไปเบิงไปวิเคราะห์พร้อมๆกันว่ายี่สิบชุดของแอดมินคิดค้นขึ้นมาจะเดินดีต่องวดหรือไม่ หวยดับสนิทดับไม่มาบนบนอย่างเดียวเด้อครับเด้อล่างไม่เกี่ยว ผมบอกไรฮะครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันว่างวดนี้แอดมินจะให้พี่น้องเฮาไปลดต้นทุนตัวไหนในวันดีวันพ่อแห่งชาติ ดีครับพี่น้องครับก่อนอื่นแอดมินสิพาพี่น้องเข้าไปย้อนขมวลความกันเหมือนเดิมกับคือเก่าละครับพี่น้องครับช่องของเราต้องย้อนขมวลความ ถ้า เอฟ ซี ทั้งช่องทุกท่าน เบื่อการอธิบายของแอดมินกะให้เลื่อนเบิงท้ายๆด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ใหม่เข้ามาจะไม่รู้ที่มาที่ไปของหวยครับงวดที่ผ่านมาครับหวยดับแอดมินงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับดับสนิทดับไม่มาบนยี่สิบชุดครับพี่น้องครับผล หวยออกบน สองห้าสองไม่มีจริงๆครับพี่น้องครับผ่านครับพี่น้องครับผ่านย่องเจ้าของครับสุดยอดมากๆย่องเจ้าของครับแอดมินลดต้นทุนได้มากถึงมากทีเดียว วันนี้แอดมินคิดคนออกมาแล้วเรียบร้อยเป็นหวนขั้นรายการขั้นรายการครับพี่น้องครับคณะรอคณาจารย์ต่างๆที่ส่งมาเอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับหวยดับสนิทดับไม่มาหวยแอปมินงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับหวยดับสนิทไม่มาบนบนอย่างเดียวครับพี่น้องครับยี่สิบชุดยี่สิบชุดวันนี้แอปมินเขียนตัวแดงๆคณะบางท่าน จะ มองไม่เห็นฟังการอ่านฟังการขานของแอปมินเอาเด้อครับเด้อเพราะว่า แอปมินเขียนผิดเริ่มต้นก็เลยเขียนมาเลยครับเป็นตัวสีแดงๆขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทั้งช่องบางท่านจะดูสีแดงๆไม่ออกฟังการขานของแอดมินนะครับเด้อเริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับเริ่มต้นกันด้วยหก ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด หก สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า สอง เก้า แปด หก สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง เก้า หก สาม สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง แปด ห้า สี่ และ สอง เก้า ครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องครับเบิ่งเอาพิจารณาเอาเด้อครับเด้อวิเคราะห์ไตร่ตรองถ้าเชื่อแอดมินก็ตามกันไปครับพี่น้องครับถ้าไม่เชื่อ ถ้าบ่เชื่อครับพี่น้องครับไปว่าโอ้ยแอดมินเจ้าบอกข่อยเสมอเสมอหวยดับไม่มีจริงนั่นแหละเขาเรียกว่าคนมีสติครับพี่น้องครับให้เดินสายกลางดีที่สุดบ่แม่นว่าแอดมินให้ไปจะตะบี้ตะบันเชื่ออย่างเดียวอย่าไปเหตุจังสันนะครับเด้อแอดมินไม่สนับสนุนแต่หวยแอดมิน ให้ไปแล้วจะไม่เชื่อเลยก็ไม่ใช่ครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วให้เดินสายกลางดีที่สุดหวยงวดนี้แอดท้าทายมากๆครับพี่น้องครับแอดท้าทายมากๆนี่ครับพี่น้องครับหวยดังนี่ก็ดังครับพี่น้องครับนี่ก็ดังครับพี่น้องครับนี่ก็ดังครับพี่น้องครับเป็นหวยดังมากๆแต่สูตรคำนวณของแอดมินบอกว่าเป็นหวยดับครับพี่น้องครับคำว่าหวยดับไม่มีคือไม่มาเด้อครับเด้อเฉพาะบนตัวกลับไม่เกี่ยวอีกต่างหากเด้อครับเด้อบ่แม่นว่าแอดมินเขียนให้ไปแล้วตัวกลับน้ำบอไม่ใช่ครับพี่น้องครับอ่ะที่เช่นงวดที่ผ่านมาหวยออกห้า สอง สอง ห้านี่ถือว่าผ่านตัวกลับไม่เกี่ยวนะครับและตัวกลับไม่เกี่ยวและก็ล่างก็ไม่เกี่ยวเฉพาะบนเท่านั้นยี่สิบชุดเฉพาะบนให้พี่น้องวิเคราะห์ไตร่ตรองพิจารณาไปด้วยกัน เบิ่งแล้ว พี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอเอาไปกลางออกพี่น้องจะได้มาจากที่ไหนก็ช่างบว่าแต่ช่องเรียวช่อง YouTube ช่องต่างๆหรือแอปฝ่าแอปเขียวช่องต่างๆจุดธูปจุดเทียนหรือคณาจารย์หรือ เลขรถเลขล่าเลขฝันจากพี่น้องจะลงทุนจากพี่น้องจะลงทุนตามที่หวยแอปมินเขียนให้ยี่สิบชุดพี่น้องจะลงทุนตัวละพันสองพันบนฟ้าดำดินก็ให้พี่น้องลดต้นทุนลงมานะครับเด้อลดต้นทุนลงมา แอดมินยังเสือมันสูตรของแอดมินเหมือนเดิมจากพี่น้องจะซื้อก็ให้พี่น้องลดต้นทุนลงมาครับ ซื้อน้อยๆครับพี่น้องครับถ้ามันออกมาเราก็จะได้น้อยๆปัจจุบันการให้หวยมันเป็นดาบสองคมครับพี่น้องครับเป็นดาบสองคมถ้ามันออกมาพี่น้องก็เสียสิทธิ์แต่ถ้ามันบ่ออกมาพี่น้องก็ถือว่าลดต้นทุนอย่างที่เช่นแอดมินครับคนที่เชื่อแอดมินกลายครับพี่น้องครับคนไม่เชื่อก็เยอะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วให้เดินสายกลางดีที่สุดแคปหน้าจอครับพี่น้องครับแคปหน้าจอเอาไปกลางออกนะครับเด้อเอาไปกลางออกเวลาพี่น้องจะซื้อก็ให้พี่น้องเบิ่งสุก่อนว่าโอ้ยหวยดาบแอดมินข่อยเชื่อแอดมินข่อยตามแอดมินกันนะแต่ว่าถ้าเบิ่นว่าโอ้ยแอดมินหวยเจ้า คือมาตรงกับเลขถือใจข่อยเด้คือมาตรงกับเลขฝันเลขรถเลขล่าหรือเลขหยังต่างๆข่อยเด้จากพี่น้องจะลงทุนตัวละห้าร้อยตัวละพันไก่พี่น้องลดต้นทุนลงมาเหลือตัวละห้าสิบบาทเหลือตัวละร้อยก็พอเด้อครับเด้อเพราะอะไรถ้าเกิดว่ามันออกมาเราก็จะได้ทุนคืนมันจะไม่เสียสิทธิ์ครับพี่น้องครับแต่ถ้ามันไม่ออกมาอย่างที่เช่นแอดมินบอกเก้าเราสิบไว้มันก็ ถือว่า ลดต้นทุนได้หลายครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องเข้าเดินสายกลางดีที่สุดมื้อนี้มันมื้อสันวันดีครับพี่น้องครับหวยขั้นรายการของแอดมินหรือหวยย่องเจ้าของตรงกับวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับวันพ่อแห่งชาติขอให้พ่อทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญครับนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึก ฝันอีหยังกับลูกก็อย่าไปฝันหลายเด้อครับเด้อปล่อยให้เพิ่นไปตาม ยุคตามยุคตามสมัยเพิ่นครับอย่าตึงเกินไปและก็อย่าหย่อนเกินไป แอดมินก็เป็นพ่อเหมือนกันแอดมินน้อยกะเสือฟังดีครับนอกเรื่องน้อยหนึ่งครับพี่น้องครับมามาบอกเข่าเรื่องหวยของเฮาให้พี่น้องเฮาพิจารณาวิเคราะห์ไตร่ตรองเดินสายกลางนะครับเด้อ กับสวัสดี เอ ซี เก่า เอ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยและคณาจารย์ต่างๆได้ดีเสมอมาฝากด้วยนะครับเด้อช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปที่มินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำได้รวยให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ